เขียนไว้เลยแม่ก็เขียนเบอร์หนึ่งไว้เลย
เดี๋ยวให้หมายเลขหนึ่งนะคะแนะนำตัวนะคะ
อันนี้เดินรอบแรกนะคะพี่น้อง เดินให้นั่น เอฟ ซี ได้เบิงว่าเปิดโฉมว่าอ่าแต่ละอ่าแต่ละบุคคลผู้ใดทรง
เอฟ ซี จากอยุธยาส่งเข้าประกวดนะคะ
อันนี้บ้านวิทยา บ้านพระเอกวิทย์
รีบออกไปเลยนะคะเดี๋ยวเบอร์สองมาถึงนะคะ
<laughs> แรงแอน
เมืองอีกาผ้าไหมดี มีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนนี่คือคำขวัญประจำจังหวัดของหมายเลขสองจำปาอรัญญพรเสถียรกูลขอบคุณค่ะ
เลิศ
บ้านพักพุทธลุกส่งเข้าประกวด
อ้าย
ติวกันนะเชิญค่ะ
เขาหากันขึ้นตลอดปี
เชิญค่ะหมายเลขสองหมายเลขสามพร้อมนะคะ
เธอมา
นี่แน่
คุณเจ้าสาวหน้าเจ้าที่มาแล้วค่ะ
<laughs>
วัดแห่งศรีวิไลองค์พระใหญ่ใจกลางเมืองเป็นหนึ่งคอเสือโคร่งธงนกเป็ดน้ำถิ่นฐานอารยธรรมถิ่นหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ หมายเลขสามสวัสดีค่ะ ส่งเข้าประกวดโดยบ้านฮักน้องปันปันจริยา
บ้านหักน้องปันปันน้องน้ำหวานนะคะ
พอเบ๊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 ลงไป พอแล้วพอแล้วไปว่ามันถือว่าตื่นเต้นเอานะคุณตัวคนอยากออกมาพี่
เอา
มาเลยมาเลย
มาออกเลยค่ะ
เขาต่อรายงานตัวเมื่อคืนนี้คุณจะเสือมาจะเป็นแค่ไปบอกให้
เออ แมนยูแมนแมนมันไม่ตื่นเต้น
อ๋อ นี่ยังไม่อยู่ในกลุ่มปิด
ดีนะได้ของปันปันอยู่ เอฟ ซี จะได้รู้ว่าน้ำหวานเป็นของอ่าบ้านหักปันปัน
ใช่ค่ะ
ป้านนวลมาใส่รองเท้าเลย
เบียร์ก็ได้เบียร์เลยนะครับ
เอ้ยพี่น้องเหรอ พี่น้อง
ยางไม่จ่ายยางไม่จ่ายยังต้องคุณไป
เบอร์สุดท้ายเลย
จะบอกจะบอกว่าเบียร์ เบอร์
ยังไม่อีกค่ะยังไม่อีกคุณ
เบอร์สิบสี่เท่าไหร่
อ่า
เบอร์สิบหกนี่ว่าค่ะ
สิบหกเนี่ย
เออฉลาดแล้วหนึ่งแน่นอนแล้วลูก
เออ เอาเลขที่ลงมาข้างล่างเลขที่ลงมาข้างล่าง ฮะ มันจะสีไง
เอานางงามบ่หูจักคู่จักขี้บัดนี้ <laughs> นางงามเนี่ย นางงามบ่หูจักฮอดคู่ฮอดขี้
พี่น้องแปดพันสามร้อยคนตอนนี้ผู้ใดว่าได้ซื้อบัตรจองตั๋วรีบเลยครับเพราะว่าเขาใส่ถามถามความสามารถ
ค่ะ
ของนางงามพอ
ค่ะ
เนี่ย ป้าคนรู้อีกไหมล่ะ
ไม่
เออจำกับอะไรเลย เดี๋ยวห้องค่อยไปรายงานตัวแล้วก็แนะนำจากบ้านฮักน้องในกลุ่มปิดทางเดียว
เขียนเขียนเบอร์แล้วก็เขียนบ้านฮัก
ตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านยนโฉมนะครับไปก่อน
เขียนเบอร์แล้วก็เขียนบ้านฮักแล้วก็เป็นเป็นเป็นอันนี้เป็นคะแนนอันนี้เป็นอันนี้เป็นบ้านฮัก
อ่ะอีกสิบนาทีก่อน นาที
ยี่สิบนาทีดูกันไปเลยค่ะเต็มๆค่ะ
เอาเลขเขียนเขียนหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวเขารายงานตัวอีกรอบนึง
อะไรคะ
เออเขียนเบอร์ไปก่อนเขียนไปเลยหนึ่งสองสามสี่มันมีกี่เบอร์เขียนลงไปเลย
ใช่ ซุ่มถามบอก ไม่ต้องถามดีกว่าเดี๋ยวเอาไปถามกันในกลุ่มปิดไปทีเดียว
เอาแท็กซี่เสียไปเอง
จังไหนครับ
ก็ต้องถามก็ได้เอานั่งนั่งไปซับหนาก็นี่นาเรียนแม่นั่ง
อ่า ยืนเพื่อนแล้วเอาเนาะ นี่ล่ะ ไหว้งามๆแล้วก็ลงไปพร้อมกันหนึ่งสองสามบาย
โอเคจ้า
บอกไงเนาะไปไปดิ
เอาเบอร์สามเบอร์สามลงลูกหลวงพ่อบ้านแพงมาเรียกลูกไป
ไปขวาหันใส่หันสาวไปก่อน
หลวงพ่อมาแล้ว
คุณเมียกรรมการ
อ่า อันนี้นั่งว่ามันกรรมกรมันนี่
อะไรค่ะ
ที่แต่พูดสัญญาใหญ่สัญญา
เอา
เอาแมวลาขึ้นมาแมวลาขึ้นมาบ่เนี่ยฝากให้เด้อฝากให้เด้อบ้านฮักปันปันเด้อฝากให้เด้อค่ะ
เออ
แมวลาขึ้นมามาโมพูดไม่ต้องหันก่อน
คณะ คณะกรรมการ
มาบอกพูดแต่ละคนจะไม่อยากจะนั่ง
เออฉันเมีย
มาสูนี่ ที่แต่ตามให้เราผมเข้าประกวดคุณอันตราปากแดงคนนู้นอันตราแดงคนนึงชุดไทยนี่นะแดงหมดเลย
เหรอ
อังเปา สี่นะคะหมายเลขสิบสาม
บ่มีหลุดเด้
อยากเลือกกรรมการคนไหนบอกมาเลยค่ะมา อ่ะคุณครูนี่นะคะอ่ะคราวนี้ตั้งสติฟังให้ดีนะลูก
อาเดินมาตรงกลางเลยใครใครที่ได้ตอบตอบคำถาม
ตอบคำถามแล้วนะคะว้าย
เอาหมดเวลาครับ
อีหยังอ่ะทำไมบ้านลาน้อยเข้าหมดทุกคนเลย
เตอร์นะคะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคือไปเปลี่ยนสูตร
keyword ของคุณคือ
ฮะ เออ
โจโยมานีเริ่ม เริ่มค่ะ
อย่างแรกก็ขอขอบคุณบอสนะคะที่ให้หนูได้มีที่ทำงานนะคะทุกวันนี้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะคะอย่างน้อยเราแดนเซอร์อย่างเราก็ได้มีงานทำนะคะ แล้วก็ได้หาเงิน ดูครอบครัวค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เอาโอเคค่ะ จริงๆแล้วยังไม่หมดเราสามารถพูดได้เลยนะคะจนกว่า
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคือห้องเกินแท้
เวลาจะหมดมาเลยค่ะหมายเลขสิบห้าลูกพี่จัง หมายเลขสิบห้าหนูจะเลือกครูคนไหนคะ ไม่ถึง โอ้โหอ๋อขอโทษนะคะ อ่าจำตั้งสติแล้วลูกนะ สติแล้วหนึ่ง ครูมิกกี้ครูมิกกี้และครูต้องนี่ค่ะขอโทษค่ะ
เรียกแม่ติ๋มนี่จะล่ำ
ค่ะสองคนค่ะ
เรียกแม่ติ๋มนี่จะล่ำโศกจังไหน
ค่ะตอนนี้แม่ติ๋มกำลังโอนโอนอยู่กับโทรศัพท์ค่ะ
ครูมิกกี้
ค่ะ เอ่อ เขียนไว้พอดีเนาะ keyword ของคุณคือ มหัศจรรย์
เริ่มค่ะ ข้าน้อยเสือว่า นี่หมดนี้ลงเนาะ กูกะงง
นางงามต้องไปกินยาก่อนได้นี่
อยากให้ลูก
เออ
หมดเวลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์จริงๆค่ะชอบตรงนี้แหละค่ะเชิญ
สิ่งมหัศจรรย์หนูต้องตอบสิคะโอ้ยหนูให้มายืนตรงนี้หนูมหัศจรรย์จังเลย
เนี่ย ไปนะคะไป
เอา
ออกมาเปาออกมา
เอาเอาเอา
น้องเขา
เนี่ย เนี่ยตรงนี้ค่ะลูกอังเปาพูดไทยสบายเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อตายไม่ยัง
อ่ะน้องอังเปา เอามาที่นั่ง น้องอังเปาอยากเลือกคณะกรรมการท่านไหนคะ
ขอเลือก ขอเลือกครูต้องแล้วกันนะคะ
โอเคนะครับ keyword ของคุณคือ transgender
เริ่มค่ะ
Transgender ก็คือเพศทางเลือกนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งสามารถ ทุกวันนี้นะครับเพศทางเลือกมีมากมายไม่ว่าจะเป็นเกย์ตุ๊ดกระเทยทอมดี้หรือผู้หญิงผู้ชายทุกอย่างเป็นเพศทางเลือกทุกคนสามารถเป็นคนดีได้ในสังคมค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเลิศ
หมดนะยังไม่หมดนะ
เอาแค่นี้ค่ะ
ขอแค่นี้เนาะโอเค ขอบคุณค่ะหมายเลขต่อไปหมายเลขสิบค่ะลูกมาเลยค่ะ
ตอบสั้นๆแล้วก็ต่อยเลย
ช่วงนี้นะคะอยากให้ รางวัลนะคะเป็น มิสป๊อปพูล่าโหวตน้องๆได้นะคะ
ตอนนี้เอ่อลูกโป่งอัน
ยังอยู่เยอะเลย
ที่เข้ากันนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สามารถให้นะคะอยากได้ให้บ้านพักคนนั้นคนนี้ หรือไม่ก็ให้น้องที่ตกรอบไป สามารถน้องกลับขึ้นมายืนได้นะคะเนี่ย ถูกต้องค่ะอ่ะ น้องเบอร์สิบอยากเลือกคณะกรรมการท่านไหนคะ
สำหรับน้องไมเออร์นะคะขอเลือกครูบี้ค่ะจิราเดชค่ะ
keyword ของคุณคือ วัคซีน
เริ่มค่ะ
ค่ะสำหรับ วัคซีนในความเข้าใจของน้องไมเออร์นะคะก็คือว่า ก็เราต้องทำตาม นโยบายของภาครัฐนะคะในสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า สิบเก้า นะคะก็ทุกคนมีวัคซีนก็แสดงว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ Social Distancing ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะหมายเลขสิบอ่ะต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ
โอ้ตื่นเต้นทั้งหมดค่ะ
อ่ะคุณเอค่ะอ่ะอ่ะหนูฉีดวัคซีนยังลูก
ฉีดแล้วค่ะสองเข็มแล้วค่ะ
มา วัคซีนขึ้นมา พี่คุณว่าว่าอะไรคะลูก
โอ้ยหอมเนื้อย่าง
อ่ะหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ จากคณะกรรมการท่านไหนคะ
ครูบิ๊กกี้ค่ะ
อ่ะคุณพิกกี้ ค่ะ
Keyword ของคุณคือ
ก็
เมื่อพอดี
กรรมการ
ไม่สูงขนาดนั้น เอ่ออีกรอบค่ะ Keyword ของคุณคือ เปิดประเทศ
เริ่มค่ะ
เปิดประเทศนะคะสำหรับความคิดของน้องจินนะคะ ก็คือโอ้ยขออนุญาตเบาเล่านะคะ ค่ะ เปิดประเทศก็คือเป็นไปได้ก็อยากให้เปิดนะคะครูบิ๊กกี้ค่ะคือถ้าเปิดมันจะมีเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เข้ามานะคะก็เป็นไปได้ปิดประเทศไปเลยค่ะ
โอ้ยเงินรางวัลปลิวเบิดแล้ว
ความคิดน้องจินคิดแบบนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่อยากให้ผู้ใดเข้ามาในประเทศไทยของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า มันระบาดอยู่นะคะพี่น้องคะ
หมดเวลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ว่าจะนอกกับคุกนี่เหรอ
อันนี้บ้านบ้านใครเนี่ยบ้านใครส่งเนี่ย
บ้านหวย
บ้านเค็มบอก
เอาขวดเสีย
บ้านบ้านนักเค็มสองนี่เนี่ย
อะไรเป็นน้ำน้ำไปได้หรอกละ อย่าเอาผมละ
อ่าหมายเลขห้าหนูจะเลือกคณะกรรมการท่านไหนคะ
ขอเลือกครูบี้ค่ะ
keyword ของคุณคือ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เริ่มค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คือบ้านหลังบ้านบ้านหลังนี้คืออบอุ่นมากค่ะ ตามที่มาอยู่นะคะ คือเป็นคนใหม่ค่ะ แล้วก็ได้มาสัมผัสในจุดจุดนี้คือขอบคุณบอสแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านแล้วก็ขอบคุณโอกาสดีๆนะคะสำหรับงานที่ให้ทำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมไม่ได้หนังเลยอย่างข้างหลังบาดแผลเนาะ
บ้านไหนอันนี้บ้านบ้านพักใครเนี่ย
เข็มค่ะ
บ้านพักเขียนเด้อเด้อมาเด้อลูกโป่งเด้อลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งอ่าน้องเบอร์สิบสี่นะคะ
เอ้า ร้านน้อย พี่เลี้ยงคือเป็นแห้งแท้อันนี้
เบอร์สี่หนูจะเลือก ค่ะลูก
อันนี้นางงามบ้านลานน้อยไหมนี่
ครูพิกกี้ค่ะ
พี่เลี้ยง
เขียนไหมครับ
พี่ เออ
keyword ของคุณคือ น้ำใจ
เริ่มค่ะ ทุกทุกคนเคยได้ยินมาโดยตลอดว่าน้ำใจนี้ให้ไม่ได้ ต้าเป็นส่วนหนึ่ง ที่เป็นคนที่สามารถแบ่งมอบน้ำใจให้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกทุกคนในวงนี้นะคะ ทุกคนได้รางวัลรางวัลน้ำใจเยอะแยะก็แบ่งให้แดนเซอร์นักดนตรีหรือบุคลากรในทุกฝ่าย ซึ่งคนนี้เห็นว่าคนที่มีน้ำใจ คนที่มีน้ำใจเป็นคนดีค่ะ Being a good people is excellent การเป็นคนดีคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด
ยืมจากสามพันแน่กับไม่หลังใจยืมจากสามพันแน่ เออตกลงหันเสียไปเรื่องสามพันเลย เพราะฉะนั้นนี่
มาเลยค่ะ คุณผู้ใดก็คือดอกผีเนี่ย เบอร์หนึ่งหนูจะเลือกคณะกรรมการท่านไหนคะลูก คุณต้อมค่ะ
อ่ามาแล้ว keyword ของคุณคือ
เบลล่า เริ่มค่ะ
ค่ะแมล่าค่ะก็เป็นรายการรายการหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ทำให้มีแฟนคลับให้กับหมอลำทุกๆคนแดนเซอร์ได้มีรายได้เข้ามาอีก อีกช่องทางหนึ่งค่ะ มีเสียงหัวเราะให้เราได้ผ่อนคลายค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
หมายเลขแปดลูกมาหมายเลขแปดวัดเกิดตบมือตบมือแล้วตบมือแล้ว
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่พี่เลี้ยงใจเย็นๆค่ะพี่เลี้ยง <laughs> บ้านแอนอรดีพี่เลี้ยง
ตรงเนี่ย หนูหมายเลขแปดลูกหนูจะเลือก จากคณะกรรมการท่านไหนคะ
อันนี้บ้านฮักแอนอรดีนะครับ
ครูบี้ค่ะ
อ้ายบ่ได้ นี่ละ
keyword ของคุณคือ แม่ปอใส
นะคะ ก็ที่อยากทำงานค่ะชอบยีนค่ะแล้วก็แม่ปอใสก็ยังเป็นที่รักของน้องๆแดนเซอร์ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นบางวันก็ทำกับข้าวให้น้องๆกินก็เป็นที่พักพิงที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลขสิบสองค่ะ
มี
เอาใส่หมวกกันน็อก
ดิฉันขอเลือก
ใครลูกค้าเลือกเลย
คุณวิกกี้
จะบอกว่า บิกกี้เขียนไว้ทุกคำนะคะไม่ได้เลือกให้ใครนะคะอยากตามกลับมาเลยนะคะ
คือแสงค่ะ
ก็ keyword ของคุณนะคะ น้องเบอร์สิบสองนะคะคำว่า สู้
เริ่มค่ะ
ทุกคนนะคะต้องมีความสู้เหมือนหนูเองก็มีความสู้ เพราะว่าแต่ละวันหนูต้องพยายามทำความต้องทำต้องพยายามทำหาเงินเพื่อจะเลี้ยงดูครอบครัวของน้องเพราะหนูมีทั้งน้องทั้งแม่ที่ต้องดูก็ที่ที่ต้องดูแล เพราะว่า ตัวหนูเองนั้นไม่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าหนูก็จะสู้เพื่อครอบครัวของหนูขอบคุณค่ะ
อันอยากถามว่าอีเบอร์สิบหกน้องหนูใช่ไหมลูก
จะเอาพยายามจะเอา นางงามพยายาม
สวยให้น้องสาว บ้านฮักตัวเองจ้าหนูอ่ะหมายเลขต่อไปลูกหมายเลขสี่บ้านฮักโบนะคะบ้านฮักโบหมายเลขสี่
ไปแล้วอันนี้ต้องพูดฝรั่ง
เพื่อ
ฝรั่งฝรั่งหน่อยฝรั่งหน่อย
อ่ะหนูจะเลือก คณะกรรมการท่านไหนลูก
ขอเลือกคุณก้องค่ะ
keyword ของคุณคือ โอกาส
เริ่มค่ะ
ค่ะสำหรับโอกาสในความคิดของแอนนะคะ คือว่า เป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดค่ะ เพราะว่าเหมือนกับที่แอนได้มีโอกาสได้มายืนบนเวทีสาวน้อยค่ะแอนแอนคือบุคคลคนใหม่ แล้วก็เป็นคนใหม่แต่ว่าทุกๆคนให้โอกาสค่ะ รวมทั้งบอสโจยมนีค่ะพี่ปอและก็ครูทุกๆคนค่ะ ให้แอนได้มายืนตรงนี้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หมดเวลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กรรมการของแล้วปุ๊กลูก
อะไรคะ
หัวพันเลยเหรอ
หนู
อันนี้คือรอบตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามหมดทั้ง สิบ คนนะคะ แล้วก็บวกกับ สิบเอ็ด นะคะ
บอสโจคำถามบอสโจได้ไหมได้ค่ะลองดูซิ keyword keyword อ่าหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ขอเลือก
อ่าครับ
keyword จากบอสค่ะคุณโยมนีค่ะ
ถามหนู
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เอาผ่านรวมเลยคำว่าองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เริ่มค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับคำถามนะคะองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นองค์กรที่สามัคคีกันนะคะแล้วก็เป็นองค์กรที่เอ่อทั้งทั้งทุกคนเข้ามาในองค์กรนี้อบอุ่นมากค่ะ
หมดเวลาค่ะ
นะคะรักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ตอบคำถามใช่ไหมบอสบอก ไม่ได้ใจไม่ได้ใจ
บอสหล่อค่ะ
อ่ะครับกรรมการว่าไงคะทีนี้
เอาโอเคค่ะพี่น้องรอบตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้มานาต้องโอนด้วยค่ะ รอบตอบคำถาม
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย